Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Ultra เตรียมพบกับชิปเซ็ตสุดล้ำ Exynos สองพันหกร้อย เริ่มสายการผลิตเร็วๆนี้ บี ที Battery Today อัปเดตเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา เผยแพร่เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา สื่อในเกาหลีใต้ที่ชื่อว่า Korea Herald รายงานจาก Daishin Security ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ในโลกของสมาร์ทโฟนว่า Samsung มีแผนที่จะเริ่มการผลิตชิปเซ็ตเรือธงรุ่นถัดไปนั่นคือ Exynos สองพันหกร้อย ในช่วงเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Exynos สองพันหกร้อย จะเป็นชิปเซ็ตตัวแรกที่ถูกผลิตด้วยกระบวนการระดับ สอง นาโนเมตร ที่เรียกว่า จี เอ เอ Gate All Around โดยจะทำหน้าที่เป็นพลังขับเคลื่อนหลักให้กับสมาร์ทโฟนในซีรีส์ Galaxy S ยี่สิบหก โดยเฉพาะรุ่นสุดหรูอย่าง Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ที่คาดว่าจะเปิดตัวในต้นปี สองพันยี่สิบหก ย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า Samsung ได้เปิดตัวชิปเซ็ต Exynos สองพันห้าร้อย และนำไปใช้ในสมาร์ทโฟนแบบพับได้อย่าง Galaxy Z Flip เจ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งชิปนี้ช่วยให้บริษัทลดต้นทุนในแผนกโทรศัพท์มือถือได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงไม่แปลกที่ Samsung จะนำกลยุทธ์นี้มาใช้กับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นต่อไป โดยอนุญาตให้แผนกเลไซสามารถพัฒนา Exynos สองพันหกร้อย อย่างเต็มที่เพื่อรองรับการผลิตในปริมาณมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะนำไปใช้กับ Galaxy S ยี่สิบหก ในอนาคต หากเราพูดถึงความเอาใจใส่ในการพัฒนานั้น หัวหน้าแผนกเลไซของ Samsung ได้เปิดเผยว่าบริษัทใส่ใจในทุกด้านของการพัฒนา Exynos สองพันหกร้อย ด้วยการใช้เทคโนโลยีใหม่ ที่เรียกว่า Heat Pass Block เอช พี บี ซึ่งช่วยในเรื่องการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น โดยคาดว่าจะทำให้ Exynos สองพันหกร้อย มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดียิ่งขึ้นไปด้วย ในเชิงของประสิทธิภาพเชื่อว่าชิป Exynos สองพันหกร้อย จะได้รับการทดสอบผ่านโปรแกรม Geekbench ที่เปิดเผยว่าจะมีจำนวนคอ ซี พี ยู ทั้งหมด สิบ คอ โดยประกอบไปด้วย คอ ซี พี ยู ระดับ Prime หนึ่ง คอที่มีความเร็วสูงสุดถึง สามจุดแปดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เพิ่มขึ้นจาก สามจุดห้าห้า กิกะเฮิรตซ์ ใน Exynos สองพันห้าร้อย คอ ซี พี ยู ระดับ Performance สาม คอที่มีความเร็วสูงสุดถึง สามจุดสองหก กิกะเฮิรตซ์ อัปเกรดจาก สองจุดเก้าหก กิกะเฮิรตซ์ ใน Exynos สองพันห้าร้อย และคอ ซี พี ยู อีก หก คอที่มีความเร็วสูงสุดที่ สองจุดเจ็ดหก กิกะเฮิรตซ์ เพิ่มขึ้นจาก สองจุดสี่เก้า กิกะเฮิรตซ์ ใน Exynos สองพันห้าร้อย นอกจากนี้ Exynos สองพันหกร้อย จะมาพร้อมกับชิปกราฟิก Xclipse เก้าร้อยหกสิบ ซึ่งคาดว่าจะมีประสิทธิภาพในระดับเดียวกับชิปกราฟิกที่ใช้ใน Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ซึ่งเป็นชิปเซ็ตเรือธงรุ่นถัดไปจาก Snapdragon ที่จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า นี้ แต่ทว่าตรงนี้มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าที่คิด การพัฒนาเทคโนโลยีในหัวข้อนี้มีความเปลี่ยนแปลง และวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วในวงการสมาร์ทโฟน คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการพัฒนา Exynos สองพันหกร้อย และคุณคิดว่ามันจะสามารถแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่าง